สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้ออ่าตัวเติร์ดสีชมพูของทีม เปเชนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งสีชมพูเนี่ยเป็นสีของน้องที่ผม จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับเป็นน้องที่ผมชื่นชอบมากๆและก็เป็นน้องที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของ โฟร์ตี้เอท Group Thailand ด้วยนะครับแต่ผมก็ชื่นชอบน้องอยู่ดีนะคือ อ่ะที่ผ่านมาน้องก็มีฉลับฉลับมา อยู่ในแคนดิเดตนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้ารอบไปแต่ก็ผมก็รักแล้วก็เอ็นดูน้อง เรียบร้อยไปแล้วนะครับแล้วก็ สัญญากับน้องและว่าจะทำเรื่องราวของน้องมาเล่าสู่กันฟังทำเป็นคลิปเขียนบทความ ให้น้องอ่านเรื่อยๆให้น้องชมเรื่อยๆนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับดูหลังชื่อก่อนเนาะหลังเสื้อ ก็คือน้องเบล LPSRADA อดีตแคนดิเดตรุ่นที่ห้าของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับและน้องก็ ถ้าน้องเข้ามาในวงได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยน้องก็อยู่ในฐานะ โอชิของผมแน่นอนนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือ เอ็นดูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย วง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เพิ่งเสร็จสิ้นการรับสมัครของน้องๆแคนดิเดตรุ่นที่หกไปเนาะก็เรียกว่าอะไร รับสมัคร ออดิชั่นสิจะแคนดิเดตเนี่ยใช้คำผิด ปิดรับสมัครออดิชั่นรุ่นที่หกไปนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในกระบวนการคัดเลือก รอบแรกแล้วล่ะนะครับแล้วก็ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ น้องเบลน่าจะ ส่งใบสมัครในรอบนี้อีกแน่นอนนะครับหลังจากที่ ครั้งที่แล้วน้อง ผิดหวังไปเนาะตกรอบในรอบแคนดิเดต ไม่ได้เข้าสู่ การเป็นสมาชิกรุ่นที่ห้าของวงนะครับแต่ก็ คิดว่าน้องน่าจะสู้ต่อแล้วก็ส่งใบสมัคร เข้าร่วมอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าดูจากการไลฟ์ล่าสุดเมื่อคืนแล้วดูน้องมีพิรุธมากนะครับ <laughs> ปิดยังไงก็ปิดไม่มิดนะครับดูมีพิรุธสุดๆว่าแบบ น้องส่งใบสมัครแน่ๆนะครับน้องก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่แบบไอ้ไม่รู้ไม่ชี้นี่แหละดูชัดเจนมากๆนะครับ อ่ะคราวนี้ก็ มาว่ากันว่าเออผมก็โจหัวไปแหละไปแล้วใน เอ่อ หน้าปกของบทของคลิปนี้นะครับว่าเหตุผลที่ว่าทำไมวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ต้องมีน้องเบลอยู่ในรุ่นที่หกนะครับซึ่ง อ่ะผมก็รวบรวมประมวลมาได้ประมาณหนึ่งในมุมมองของผมนะครับใครมีอะไร เพิ่มเติมก็เพิ่มมาได้ในหลักการและเหตุผลนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับก็คือ ความสวยน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเนี่ยแหละ นะครับก็ต้องบอกว่า อ่ะ คือ วง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หรือ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท หรือวงใน โฟร์ตี้เอท Group ก็ตามเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า รูปร่างหน้าตาความสวยความน่ารักมันก็เป็นส่วนสำคัญที่ เอ่อเหมือนเป็น first impression นะที่ จะสามารถ ตกแฟนคลับให้มาติดตามวงได้อันนี้มองในมุมของ ของ เขาเรียกว่า ผู้ ผู้สร้างวงนะเขาก็ต้องหาจุด ดึงดูดที่จะ ดึงดูด คนให้เข้ามาติดตาม สินค้าติดตามผลิตภัณฑ์หรือติดตาม วงของเขาให้ได้นะครับซึ่งไอ้ความสวยความน่ารักเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ปฏิเสธ ไม่ได้จริงๆที่ มันยังเป็นเกณฑ์เกณฑ์หนึ่งอยู่นะครับที่ อ่ะก็ว่ากันตรงๆอ่ะว่าน้องเบลก็เป็นเด็กที่รูปร่างหน้าตาสวยน่ารัก มากๆจริงๆนะครับหน้าสวยๆแก้มป่องๆยิ้ม สดใสอะไรของน้องเนี่ยแหละครับหลายๆอย่างก็ประมวลประกอบกันก็เป็น น้องเบลเนี่ยแหละที่ ผมว่า แค่เท่านี้ก็สามารถ ตกคนได้เยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมก็ เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ รู้สึก โดนน้องเบลตกเป็นครั้งแรกจากรูปร่างหน้าตาก่อนที่เหตุผลอื่นๆ มันก็จะตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับอย่างทุกวันนี้ ก็อ่ะเนี่ยก็คือเป็นเหตุผลแรกที่ผมว่าถ้าน้องเบลเข้ามาอยู่ในวงอย่างน้อย First Impression ก็สามารถดึงดูดคนเข้ามาตามวงได้เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะมากันที่เหตุผลต่อมานะครับก็ อย่างที่คนทราบกันดีว่าหน้าที่ของไอดอลของ โฟร์ตี้เอท Group เนี่ย คือการสร้างความสุขให้แก่ผู้คนนะครับแล้วก็ของ โฟร์ตี้เอท Group Thailand เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นหน้าที่หลักของ เด็กๆของ member เลยก็คือการไลฟ์ ในแอปพลิเคชัน I am นะครับซึ่ง แน่นอนว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่สามารถดึง ดึงแฟนคลับให้มาติดตามวงได้นะใครไลฟ์สนุกไลฟ์ได้ดีได้ได้ ได้ได้น่าสนใจเนี่ย คนก็จะมา ติดตามเยอะแล้วก็มาสนับสนุน วงต่อไปตามกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่ง น้องเบลเนี่ย หลังจากน้องเอ่อ เขาเรียกว่าผิดหวังจาก ตกรอบในในรอบแคนดิเดตรุ่นที่ห้าไปเนี่ย สิ่งที่น้องเบลทำเลยก็คือน้องไม่ได้แบบอยู่นิ่งเฉยๆนะครับน้องก็ กลับมาเปิดช่องทาง ออนไลน์ต่างๆของตัวเองแล้วก็ไลฟ์อยู่บ่อยครั้งมากๆใน ไอ จี ซึ่ง ไลฟ์ของน้องเนี่ยเป็นไลฟ์ที่สนุกสนานมากๆนะครับน้องมาแบบ สดใสน่ารักเป็นกันเองสุดๆเลยนะครับเรื่องที่น้องนำมาเล่าสู่กันฟังก็เป็นเรื่องที่ ดีๆเรื่องที่สนุกสนานทั้งนั้นนะครับบางเรื่องที่มันไม่ดีน้องก็เลือกที่จะมองใน ในแง่บวกมองในด้านดีแล้วก็ลืมๆมันไปแล้วก็ควบคุม บรรยากาศอารมณ์ของไลฟ์เนี่ยให้ไปอยู่ในทิศทางที่ สนุกสนานเฮฮาอยู่เสมอ นะครับนอกจากนั้นแล้วในไลฟ์ของน้องเองเนี่ย ข้อความก็ มีแฟนคลับที่ตามน้องมาตั้งแต่แคนดิเดตเนี่ยก็ตามมาดูแล้วก็พิมพ์ข้อความทักทายน้องเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งสิ่งที่ผม รู้สึก ว้าวมากๆเลยก็คือน้องเบลไม่ข้ามไม่ข้ามข้อความใดไปเลยนะครับน้องอ่านตลอดคือถ้าพิมพ์มาดีๆน้องอ่าน หมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่อ่านแล้วก็ปล่อยไปอ่านแล้วก็ พูดเสริมต่อด้วยกับแต่ละคำถามที่แฟนคลับถามเข้ามาหรือพิมพ์เข้ามานะครับก็ถือว่า เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่จะเป็นไอดอลนะครับต้องใส่ใจ แฟนคลับนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าน้องเข้ามาเป็น สมาชิกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่หก โฟร์ตี้เอท รุ่นที่หกจริงๆเนี่ยน้องก็คง เปิดไลฟ์อยู่บ่อยๆแล้วก็คงนั่งอ่านไล่อ่านข้อความไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะครับ <laughs> อาจจะอ่านไม่ทันบ้างเพราะว่าแฟนคลับน้องน่าจะเยอะขึ้นแน่ๆแต่ผมก็เชื่อว่า น้องใส่ใจทุกข้อความที่พิมพ์เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมรู้สึกว่า เอ่อมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยสำหรับคนที่เข้ามาเป็นไอดอลของ โฟร์ตี้เอท Group พึงจะมีนะครับก็คือ การอยากที่จะเป็น ไอดอลอยู่ตลอดเวลาไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกหน่ายนะครับซึ่ง น้องเบลคือคนคนนั้นนะครับ อ่ะทุกคนถ้าใครตามในแคนดิเดตก็น่าจะทราบอยู่แล้วน้องเบลอยากเป็นไอดอลอยาก อยากเป็นสมาชิกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มากๆนะครับแต่ว่าพอน้องตกรอบไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เห็นเลยก็คือน้องไม่ได้ปล่อยจอย ผมเคยมีโอกาสพูดคุยกับน้องตอนเจอน้องในงานต่างๆอยู่เนี่ย น้องก็ยังตอบเหมือนเดิมยังแสดงความฝันอันมุ่งมั่นเหมือนเดิมว่าน้องอยากที่จะเป็นสมาชิกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับแล้วก็ เวลาที่น้องพูด ถึงความฝันตรงนี้เนี่ยแววตาของน้องเป็นประกายมากๆนะครับดูน้องมีความสุขมากๆเลยที่ ได้ ได้ที่จะตามตามความฝันนี้นะครับแล้วก็ น้องก็ยังคงสนับสนุนวงอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าว่างน้องก็จะมีโอกาสถ้าว่างน้องก็มีโอกาสไป หาโอกาสไป ร่วมกิจกรรมของวงตลอดโรดโชว์นู่นนี่นั่นอะไรกันไปนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆของ น้องเบลนะครับว่าเออความฝันของน้องมันไม่เคยจางหายไปเลยแม้แต่วินาทีเดียวและผมเชื่อว่า พอน้องเข้ามาเป็นไอดอลแล้วเนี่ยของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ถ้าเป็นได้เป็นนะน้องก็คงทำหน้าที่ของการเป็นไอดอลอย่างดีเยี่ยม ไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกหน่ายแน่นอนแล้วก็ พอน้องจบศึกษาออกจากวงไปแล้วเนี่ย ผมว่าน้องก็ยังคงรู้สึกดีๆกับการเป็นไอดอลอยู่แล้วก็ ถ้ามันมี การรวมตัวอะไรสักอย่างของศิษย์เก่าขึ้นมาเนี่ยน้องแล้วมีเพลงอะไรของรุ่นน้องสมมุติเป็นเพลงรุ่นที่หกเลย น้องก็คง ออกมาร้องมาเต้นแบบเต็มที่โดยที่ไม่ทิ้ง งานไปไหนอย่างแน่นอนนะครับก็ ชื่นชมน้องเบลมากๆแล้วก็ขอให้หนูสมหวังในครั้งนี้นะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ